เหมือนเบานะอันนี้ยกแบบ <laughs> โอ้ได้ตัวนี้มาอีกตัวหนึ่ง เสียงนี่สองตัวนี่คู่กันนี่นี่เผาอย่างนี้เลย ให้มันออกมาเหลืองๆอย่างนี้เลยครับพี่น้อง อู้จะแสบบ่พี่น้องนี่ โอ้โห กบไข่ไซส์ตัวโตๆครับน่าจะต้มมานี่ ดีนักแลเราจะต้มเตาถ่านบรรยาก
แมงสี่ตัวเลย
นี่ เอาน้ำ น้ำปลาร้าราดลงไปนิดนึงนี่เราจะ พี่น้อง น้ำมาแล้วน้ำมาแล้วพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี ครัวลุงเด่นครับน้ำชลประทานมาแล้ววันนี้น้ำมา กบหมดเอ้ยไม่ใช่น้ำมาพามากินกบครับพี่น้องวันนี้สวัสดีผู้จัดการส่วนตัวด้วยนะครับ
สวัสดี เอฟ ซี ค่ะ
มาแล้วเด้อพี่น้องน้ำมาแล้วน้ำมาแล้ววันนี้เราจะมากินต้มกบ กบต้มปลาร้าวันนี้อยากกินมากยายทันบอกวันก่อนว่าลองเอามาต้มดูแซ่บวันนี้มีน้ำมาครับดีใจยิ่งกว่าถูกหวยอีกน้ำชลประทานมาหน้าร้อนพี่น้องเดี๋ยวจอดรถแป๊บนึง
อืม จ้ะ ค่ะ น้ำมาเยอะเลย
น้ำมาแล้วน้ำมาแล้วแป๊บนึงพี่ดูคนหอมแป๊บนึง เตรียมชุดมาจากบ้านเลยนะ ของเล่นใหม่ครับพี่น้องโอ้โห เดี๋ยวสงกรานต์นี่จัดเต็ม นี่ตัวนี้ให้ป๋าแน่ไปงานแต่งน้องมดนี่แบบสะใจมากนะดูเหมือนเบานะอันนี้ยกแบบ <laughs> โอ้ได้ตัวนี้มาอีกตัวหนึ่ง เสียงนี่สองตัวนี่คู่กันนี่ ม่วนเลยแล้วนี่
เอามาเชื่อมกันได้เลยเหรอ
เชื่อมได้สิ
อืม
นี่ คืนนี้จัดเต็มไหนมาพามาดูน้ำหน่อย เปลี่ยนชุดมายิ่งกับปองคุณอีกเลยพี่น้อง
เออเออ
เหมือนเด็กนะไปล้างกบครับไปล้างกบ ไม่กลัวร้อนนะถ้ามีน้ำชลประทานมาน้ำมานี่มันต้องดีแน่นอนวันนี้เดี๋ยวเราต้มกบกบต้มปลาร้าครับพี่น้องนัวนัว สดกันแบบแซ่บๆในบรรยากาศของน้ำชลประทานน้ำนี่มาจาก เชียงตุงนะเนี่ย มาจากพม่าครับ
อืม
ไหลลงแม่น้ำท่าตอน พอมาถึงเชียงรายเรียกน้ำกกเขาก็ผันน้ำกกมาให้คนบ้านหนองหวายที่ทำนากัน
ค่ะ
อู้น้ำใสน้ำใส
อย่านะ
ครับได้น้ำปีนี้เขาให้น้ำจนถึงวันที่สงกรานต์เสร็จเลยนะ
ค่ะ
อ่ะโอเคเดี๋ยวเตรียมของแป๊บนึงนะ แซ่บแซ่บแซ่บ มาแล้วพี่น้องเอ้ย กบต้มปลาร้าครับพี่น้องกบสองโล ตัวใหญ่ๆขาขาโอ้ขาแบบตัวใหญ่เลยวันนี้ ต้มเหมาะๆเลยครับพี่น้องใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดเข้าไป เอาพริกป่นโรยสดแบบแซ่บๆกินกันอยู่แบบริมน้ำเลยครับพี่น้อง โอ้เดี๋ยวทำกบแป๊บหนึ่งเอาไปย่างก่อน เอาไปย่างไฟให้มันแบบเหลืองๆหน่อยแล้วไปต้มนี่จะหอมครับพี่น้องนะ สุดยอดกบต้มปลาร้าครับ มาแล้วก่อนอื่นเลย ได้ล้างกบทำกบมาเรียบร้อยแล้วก็เอามาย่างจนมันเหลืองเลยครับ ย่างเราเวลาเอาใบตะไคร้ไปขาดขาดให้ผิวมันสวยๆหน่อย ต้มมามันจะได้หอมกลิ่นเตาถ่านครับวันนี้ย่างเตาถ่านนะพี่น้อง นี่กบตัวใหญ่มากเลยเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งครับพี่น้องอ่ะ นี่เต็มถาดเลย โอ้โห อลังงานอลังการงานสร้างครับพี่น้องแบบจัดเต็มครับตัวใหญ่ๆนี่ วันก่อนเอามาหมกหัวปลีกับยายทันเพื่อนๆที่ได้ดูคลิปก่อนหน้าอู้เหมาะวันนี้จะยายทันว่า เรามาต้มสูตรน้ำปลาร้าดูนะใส่ตะไคร้เข้าไปใส่ข่าเข้าไปใบมะกรูดเข้าไป พริกป่นผักชีต้นหอม สดน้ำเขาบอกมันโกโก้ดีอ่ะย่างกบแป๊บหนึ่งครับพี่น้อง ว้าวต้มกบต้มกบ มาเด้อพี่น้องเด้อย่างกับตะแกรงไม่เท่าไหร่ครับนี่เผาอย่างนี้เลยให้มันออกมาเหลืองๆอย่างนี้เลยครับพี่น้อง อู้แต่แซ่บบ่พี่น้องนี่ อู้นี่ ย่างมาให้มันหายมีเมือกครับ เดี๋ยวใบตะไคร้ ล้างให้สะอาดพี่น้อง ต้มมาแซ่บนี่ครับ ย่างไปเลยนี่อืม พาเอาแต่เครื่องในออกเฉยๆครับที่เหลือก็ ใบตะไคร้มาขัดๆล้างน้ำให้สะอาด เอาไปต้มได้เลยโอ้ไข่ ไข่พร้อมเลย <laughs> นี่ มีตับมีไข่ หมกหัวปลีสูตรยายทันก็ใช่เล่นนะกินกับข้าวอร่อยมากครับ นี่ ดึงไส้มันออก ดึงที่เป็นมันพวกนี้ออกเอาเอาแต่ไข่ไว้ ไข่กับตับเก็บไว้ครับพี่น้องเดี๋ยวไปล้างอีกทีหนึ่ง ใบตะไคร้ ดับกลิ่นคาวของกบครับเอามาขัดกบให้สะอาด ตัดรอยไหม้ออกนิดหน่อย หอมเลยนะครับสูตรนี้ ทำง่ายแต่ว่า ต้องลองชิม ใครไม่เคยกิน ใครยังไม่เคยชิมเดี๋ยวต้องได้จัดการแน่นอนเมนูวันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวจะย่างพริกจากหลวงพระบางใส่ด้วยครับพี่น้องนี่ขัดไปเลยครับให้หนังมันดีๆให้มันอมน้ำตะไคร้ไปสักหน่อย โอ้สุดยอดครับพี่น้องเดี๋ยวต้มเลยครับ ขัดฉีสวีวันให้มันเรียบร้อยแล้วก็ ล้างน้ำสองรอบนะครับพี่น้องก็พร้อมที่จะเอาไปต้มใส่น้ำปลาร้าแล้วครับตะไคร้ใบมะกรูด ข่าเราต้องมาให้พร้อมแล้วก็ ต้มซดน้ำ เหมาะๆเลยนี่ น่ากินบ่พี่น้อง กบไข่ครับกบไข่ มาเด้อพี่น้อง ต้มเตาถ่านครับ ต้มในกระทะทองเหลืองด้วย โอ้ แบบบ้านทุ่งของแท้ครับใส่น้ำไป หนึ่งจุดห้า ลิตร กบสองโล นี่ใส่ตะไคร้ ทำแบบนี้บ้านๆเมนูนี้เป็นคนทางอีสานเรานี่อาจจะเคยรู้จักกันดีแล้วก็กินกันบ่อยครับ
ค่ะ
ทุบมันแตกหน่อยน้ำมันหอมระเหยจะได้ออก ตะไคร้ข่านี่ขุดจากเถียงนาจะทันเลยครับ ใหม่ๆ ข่า นี่ขาอ่อนๆนี่ครับ ดับคาวดีมากเลยนี่นะ ใบมะกรูดฉีกพอประมาณ ใส่ใบมะกรูดเข้าไปรอน้ำเดือดๆเดี๋ยวเอากบเราใส่ได้เลยครับพี่น้องแซ่บแน่นอน โอ้โห กบไข่ไซส์ตัวโตๆครับน่าจะต้มมานี่ ดีนักแลเราจะต้มเตาถ่านบรรยากาศแบบบ้านๆอยู่กลางถนนครับอยู่กลางท้องไร่ท้องนาเมื่อคืนนี้ฝนตกอากาศดีครับก็คือ วันนี้ท้องฟ้าเชียงรายแจ่มใสครับเหมาะขนาดเลยกินกบ ต้มกับไข่ เอ้ยไข่กบไข่ต้มน้ำปลาร้า ผู้จัดการหัวเราะ กบไข่ต้มน้ำปลาร้านัวๆจ้าพี่น้องแซ่บไล่แซ่บไล่ดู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 นี่ไข่ทะลักอย่างนี้นะ หกตัวครับว้าดูบรรยากาศใช้ได้เลย มาเด้อมาเด้อกินข้าวเด้อ กินต้มกบเด้อ เออ อ๋อบรรยากาศบ้านทุ่งมันต้องเป็นอย่างนี้แหละ เห็นไหมนึกว่ารถนาเล่เออบรรยากาศบ้านทุ่งบ้านทุ่งมาแล้วจ้าสวัสดีผู้จัดการส่วนตัวอย่างเป็นทางการอีกทีหนึ่งนะครับ
สวัสดีเอฟ ซี ค่ะ
เป็นยังไงแน่สบายดีพร้อมลุยละบอ
สบายดี พร้อมแล้ว
พร้อมละบอ
พร้อมคัก โอ
พร้อม้ไหนพร้อมไปไหน พ่อไม่ได้
พอมาหน้า
พ่อไปโรงพยาบาล เอามาเด้อพี่น้องต้มกบครับน้ำเดือดเดือดใส่เลยเธอเดี๋ยวเราจะได้กินกินข้าวอร่อยอร่อยนี่พี่น้องนี่
นี่
ข่าตะไคร้ใบมะกรูดออกฤทธิ์แล้วครับหอมแล้ว
ใส่ ใส่กบลงไปก่อนเลยเนาะ
เออรากผักชีช่วยหน่อยแล้วกันรากผักชีซื้อมาก็ เราก็ต้มไปด้วยกันเลย หอมไปน้ำกัน
ได้หอม โอ้โห
กบไข่จ้ากบไข่พี่น้องเบิ่งเนี่ยพี่น้องโอ้แต่ละตัวนะ
ตัวใหญ่
ไข่ทะลักทะลวงเนี่ยพี่น้องเบิ่งเนี่ย
แต่แซ่บเนาะ
พี่น้องโอ้ไข่ ตัวใหญ่ๆนะพวกเรา ต้มน้ำปลาร้ากันครับพี่น้องนี่โอ้
อืม
ใส่มาเลยหม้อเล็กไปดู
ป้าทองมาสิพ่ออะไรลุงเด่น
หม้อเล็ก
ป้า
ขนาดตาเอาตัวใหญ่ใส่อีก
นี่นะ
เออไม่พอเดี๋ยวไม่พอใส่เดี๋ยวเราเอาไปให้ยายผัดกะเพราซะ
อ่ะ
นี่
นี่สองตัวนี่ห่อปีเราเห็นปีตรงนั้นอยู่
เออปีที่สวนนะ เอาพริกใส่
เอาพริกใส่แล้วบ่
อ่าพริกพริกสดเดี๋ยวจะคั่วพริกแห้งหลวงพระบางใส่ด้วยเนี่ย
อืม
ใส่พริกลงไปพี่น้องต้มน้ำปลาร้าครับอ่ะ ของดีบ้านยายทันใส่เข้าไป สูตรเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะสูตรเด็ดเคล็ดลับพี่น้อง กบต้มน้ำปลาร้าต้องน้ำปลาร้าสูตรเข้มข้น
เข้มข้น
นัวนัว
ยายท่านปรุงเอง
อ่า เลยเลย นี่
โอ้
นี่แหละ นี่น้ำจะนัวอย่างนี้เลยพี่น้อง ผมมาอยู่บ้านยายทันใหม่ๆนะ ยายทันเคย ต้มปลาดุกก็บอกว่าถ้าป่นปลาหรือว่าคนทางอีสานนะถ้าป่นปลาหรือเมนูพวกนี้ถ้าไม่ใส่น้ำปลาร้าเข้าไปนะ
มันข้าว
มันจะคาวแล้วมันจะปลาร้าน้ำปลาร้าดับกลิ่นดีมากดีกว่าทุกอย่าง ก็ลองเอ้ย ยายต้มให้กินปลาดุกครับอุ้ยแซ่บมากพี่น้อง
ใส่เนี่ยเลยนะ
แต่นอกจากน้ำปลาร้าจะเด็ดแล้วนะ
อะไร
ฝาสีชมพูนี่
มันสิเบิดเลยนี่
เออก็ต้องเด็ดเหมือนกัน
ห่วย
อ๋อหลานนาเล่ใส่เข้าไปเลย
อะ
นะใส่หน่อยแซ่บน้อย
เกรงใจเกรงใจ เอฟ ซี
ใส่หลายแซ่บหลาย ตุนไปเลยยังไม่ต้องไปคนอะไรนะครับพี่น้องอ่าเดี๋ยวรอให้มันเดือด
ค่ะ ถ้าน้ำปลาร้าน้ำปลาร้าไม่พอเดี๋ยวเราก็เติมเติมอีกนิดนึงได้
จ้ะ เราจะไม่ได้กินอย่างนี้นะต้มจนมันเปื่อยครับมันจะหลุดนะแล้วพี่น้องเดี๋ยวเราจะต้นหอมผักชี
ฉีกออกมานะ เอฟ ซีเราดูนะ
อ่า แล้วก็เอาพริกป่นโรย
อืม
บีบน้ำมะนาวเติมเข้าไป
งั้น
เผ็ดเผ็ดเปรี้ยวเปรี้ยวสดน้ำโกโก้ หวานจ้วยจ้วย
นี่นะเอฟ ซี สิบอกให้มันคล้ายๆอันนั้นเด้เขาเฮ็ดน้ำเศร้าก็ได้เนี่ยเอาขนมเส้นมานะตักน้ำต้มนี่นะ เอากบวางแล้วก็เห็นเขาเห็นเขากินไหมเด็ดผักเด็ดนั่นใส่
เออน่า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 สนใจน่าสนใจ
เอ้ยน้ำเศร้า
อืมพี่น้อง
ปิดฝาแบบนี้
เต็มหม้อพอดีเพราะว่าใส่เยอะกว่านี้ก็เดี๋ยวจะไม่สุกครับพี่น้อง
บ่ได้
หม้อผมก็เตรียมมาใหญ่นะแต่ว่า
กบแล้วตัวใหญ่
กบใหญ่กว่า
ปิดฝาแล้วนะ
พี่น้องเด้อ สงกรานต์นะใครไปเจอกบก็ เรามาต้มสูตรนี้ดู
อ่า
เดี๋ยวหน้าตาต้มออกมาแล้วจะเป็นยังไงเราติดตามพี่น้องเดี๋ยวเราโรย นี่พระอาทิตย์กำลังจะอัสดงโอ้แสงกำลังสวย
วันนี้อากาศดีนะ
อากาศดีท้องฟ้าที่เชียงรายสวยครับพี่น้องดู
วันนี้หายใจได้เต็มปอดดี
โอ้เต็มปอดอีหลีวะนี่
เอ็นหลังกิ่งโคนต้น ให้อายเครียดจั
ยังฮักเธอเสมอนะเจ้า สาว บ้านนาที่ชื่อปราณี ไปขออีกสิบนาทีจะกินแล้วครับสุกมากไม่สุกบ้างก็เนี่ยอยากกินแล้ว ได้เรื่องแล้ว
เพราะว่าอร่อยมาก
เด้อพี่น้อง ชิมเลยครับ สุดยอดเอออร่อยจริงอ่ะ
ตักใส่
เดี๋ยวเราจะมาชิมกันละ
ตักใส่ถ้วยเลยเนาะ
คือเขาจะชอบ
มัน
เปื่อยมากเปื่อยน้อยก็แล้วแต่ผู้จัดการบอกเอออย่างนี้พอดีผมก็ว่าน่าจะพอดีนะ
ค่ะ
หนึ่งก็หิวข้าวด้วยไม่กินข้าวเที่ยง
คันเปื่อยร้ายมันสิลุยอยู่ไปพูด
อ่า ฉีกกินได้อย่างนี้เนาะ
ค่ะนี่สิพอดี
ฉีกให้มันง่ายนะเธอ
อืม
ดูนะ ต้มปลาร้าพุ่นนะพี่น้องดู
อุ้ยไข่ไหม
ดูสุกกำลังพอดีอ่ะ โอ้น้ำลายแตกเลยครับ บรรยากาศก็ได้ได้ นี่ บรรยากาศก็ดีดี้
โอ นอนเองแมงตีตัวเลย
นี่ เอาน้ำ น้ำปลาร้าราดลงไปนิดนึงเดี๋ยวเราจะ ให้พี่น้อง
โอ้
เดี๋ยวเราก็จะซดน้ำโกโก้กัน
เดี๋ยวจะจะตักน้ำราดผัก
อ่าเรา ก่อนจะปรุงเนาะ พี่น้อง โอ้ นี่ แล้วก็เอาน้ำแกงร้อนๆตักพริกราดราดไปเลย สีสันน้ำน้ำแกงเนี่ยดูสีสันไม่ค่อยสวยแต่ว่ารสชาติผมชิมนะครับเหลือแสบครับพอละเดี๋ยวมันเอียงเดี๋ยวพี่ปรับมาให้ใหม่
ได้ได้
อืม
อย่า
ใครไม่ใครไม่เคยไปทำก็ลองไปชิมดูโรยพริกป่นหน่อย บีบน้ำมะนาวเข้าไปครับพี่น้อง เติมน้ำซุปราดลงไปหน่อยนึง แซ่บๆเลยต้มแซ่บกบพี่น้อง
ใช่ไหม นี่
อืม บีบมะนาวเข้าไปจวดโอ้น้ำลายแตกปื๊ดเลยทีนี้ เออ
บ่ต้องเปรี้ยวหลายอะ
อืม
มา
ไป
กิน
ข้าวกัน เด้อปกติลุงเด่นนี่จะเป็นคน
เป็นคนกินก่อน
ชิมก่อนวันนี้จะให้ผู้จัดการได้ชิมขากบแบบโอะโอะ กบต้มปลาร้าครับตัวสดน้ำห้อน
ค่ะ
น้ำต้มดูน้ำปลาร้านัว
ค่ะโอ้โอ้
ๆจะฉีกขาเลยก็ได้นะ
โอ้ยคิดถึง เอฟ ซี คิดถึงตะเลนะ
โอ้ เออ
เอาอย่างนี้เลยวะ
เออแล้วแต่เธอ
มันเป็นน่าเกลียดเลยไหมเธอ เอฟ ซี สิวะ
เนี่ย คือสุกเกินก็จะพอดีแบบอย่างนี้แหละเอาขาขา
อืม เอาขาใหญ่ๆนี่โอ้ยสีก็ได้
อืม อืม
อืม
โอ้ก็ดึงขาออกไปตัว
อืม
อืมแซ่บแล้วพี่น้อง
มันร้อน
ยกตัวแล้วกินก็ได้นะ
มันร้อนมาก
อนุญาตให้ยกตัวกินได้
มันร้อนอ่ะ
เออ
อืม
ขากบ
อื
นี่เลย
ม
สดหน้าเมืองดู
ปาด
อันนี้
อืม
อันนี้ไม่ใช่ บางคนไม่เคยกินก็บอกว่าเฮ้ย ทำแบบเล่นละครกันกินหรือเปล่ามันอร่อยจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อร่อยอร่อย
โอ้ผมอยู่ข้างหลังนี่
น้ำลายไหลเลยใช่ไหม
จึ๊กจึ๊กจึ๊กกันเนี่ย
ลุงเด่นมาชีเลยตั้งกล้องดีกว่า
อื ม แซ่บเนี่ยเอาโชว์อีกอันนี้ขาหนึ่งอีกขาหนึ่งเมื่อกี้ไม่เธอดึงขาพี่ไม่เห็นขาเลยอันไหนดึงอันไหนไปเนี่ย
อืม มันร้อนอ่ะ
นี่ ก็ลองสูบไปพอดีอย่างงี้เนาะ
มันร้อนอ่ะ อืม
นี่ คือเราถ้าเปื่อยมากก็แล้วแต่คนชอบ
ขออนุญาตโอ้ย ดูเป็นมุมมามส้นลวดจังไหนบุ
รส สดน้ำโกโก้พี่น้อง
อืม เนื้อมันแน่นมาก เนื้อแน่นมาก
เนื้อแน่นเลยแหละเพราะกบยังไม่สุกหรือเปล่า ไม่ใช่สุกพอดีอย่างนี้จะอร่อยครับคือถ้าเปื่อยแบบเละอันนี้เอาไปทำป่นป่นกบน้ำพริกกบไป
อืม อืม <laughs> เดี๋ยวทานอยู่แล้ว
แซ่บเนาะ มาเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อ
ลองไปทำดูใครไม่ทำดูนี่เสียใจเลยเนี่ย
กับแซ่บกับแกมครับกับเขาเลยครับน้ำลายแตกครับ เอออ่ะ คุณ
แซ่บอืม
อืม เอาเด้อพี่น้อง
มา
อืม เป็นอะไรเนี่ยเมื่อกี้แอบชิมหลังกล้องครับเพชร เพชรแซ่บพี่น้องมาเด้อมาเด้อ ฟังเสียงแน่พี่น้องเอ้ย
เป็นเหมือนลุงไฟบอกไหมเอาขนมจีนมาโรยแล้วก็นี่เป็นน้ำซาว
เออ อร่อยกว่าต้มยำกบอีกเนาะ ก็มันจะนัวมากแล้วก็ไม่มีกลิ่นคาวเลยครับลุงเหลืองการันตี
อืม
นี่ต้องให้เครดิตน้ำปลาร้าจะทันหรือเปล่าเนี่ย
ค่ะ
แซ่บแท้พี่น้อง แซ่บหลาย
อืม นัวนัวนัว เนี่ยได้ต้องกบ
ต้องกบมัน เอายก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 เลยยกเลยพี่น้อง เปื่อยเปื่อยลุยลุย ขาตรงเตงตรงเตงพี่น้องเอ้ยมาเด้อ
โอ้ กินอีดอกนี่ป่ะฮะ
กินในดอกป่ะ
อืม
ฟอร์จูเนอร์ผู้ใดมาเนาะ สีขาวเพิ่ง
<laughs> เจียวเหรอ อืม เนื้อมันแน่นอยู่เนาะ
โอ้ยมันอร่อยกว่า อร่อยกว่าต้มยำกบนะเนี่ย เคยเคยเห็น TikTok หรือว่าในเพจที่เขาแบบขายต้มปลาดุกในตลาดนัดแหละ
ค่ะ
กะละมังใหญ่แล้วก็เอาปลาดุกไปต้มใส่น้ำปลาร้า น่าจะรสชาติอย่างนี้อ่ะ ตอนนี้นี่ผมไม่ได้อวยครับพี่น้องรับได้แต่เลย น้องขนาด รับนี่เฮ้ย เหมาะขนาดครับ อืม ได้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 
กินเบรกก็อยู่เลยอ่ะ
ถ้าคนไม่เคยกินก็จะบอกว่า
อร่อย
ต้มใส่น้ำปลาร้ามันก็เหม็นนี่เหม็นปลาร้าเหม็นคาวอะไรเหม็นไปว่าไปอย่างเนาะแต่ปลาร้านี่ดับกลิ่นดีมากแล้วก็ยิ่งเจอสมุนไพร ใบบักกูด
อย่าทันว่าปลาร้าถ้ามันถูกความร้อนมันจะหอม มันก็หอมจริงๆอ่ะ มันก็กลายหอมไปเลย
อืมหอมเนาะรับได้เฮ้ย อืม อืม พี่กินนี้ก็เป็นอยู่ พี่กินขานี่เป็นอยู่นะ พี่น้องดูนี่ ขาใหญ่ๆขาโอ้อะเธอเนี่ยให้นะ
โอเค ขอบคุณค่ะ
เธอบิดไม่ขาดสักที
แนนไข่มันเหนียว
คือถ้าต้ม ต้มเปื่อยกว่านี้มันก็จะ เวลาชิมแล้วก็แล้วแต่คนชอบ ผมว่าถ้าสุกกว่านี้ก็เอาไปทำป่นป่นกบ
หรือว่าผู้เฒ่าผู้เฒ่าอาจสิเปื่อยกว่านี้สักหน่อยก็ได้
อืม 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 รูดปื๊ดเลยพี่น้องโอ้รับใจเฮ้ย
ขออนุญาต เอฟ ซี เด้อนี่
แล้วขนาดครับ อืมรับแต่เฮ้ย
อืม
อืม นี่ตับกบเอาไหม
เอาขาอย่างเดียว <laughs> หน่อยข้างบ่
บอกคนอื่นก็แซ่บไปเด้ขา ขากบนะ เออลำเนาะ นี่หมอแต่ครับ เนี่ย ขากบเงี้ยพี่น้อง ลำเฮ้ยเอามา อืม
เขาคิดว่า โรงเรียนก็ต้องฝ่ายคือโพดแท้ ถ้าบ้านหลังอื่นนี่เขาต้มเอาไปป่นนี่ได้กินได้ทั้งครอบครัวแน่นอน
ตัวหนึ่งตัวตัวตัวหนึ่งเนาะเขาก็เอาไปป่นก็กินได้ทั้งบ้านนะ มันเป็นครั้งแรกของช่องเราเลยเราก็เลยอยากเอามาต้มหลายๆตัว ต้มหลายๆตัวจะจะได้รู้ว่าอืม
อีกหน่อยซื้อน้ำพญายบังเลยนี่ กบนายพญายบัง
อ๋อ
อืม
โอ้ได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 ้
ผู้ใดบ่กินกบก็ เมนูนี้ก็คงจะได้ผ่านนะแต่ก็เสียใจนะ
จริงๆน้องฝ้าย น้องฝ้ายกำลังมากินกบเมื่ออยู่กับลุงเด่นไม่กี่ปีนะ
ค่ะ
เมื่อก่อนน้องฝ้ายไม่กินกบ
ไม่กินกบ ไม่กินเนื้อ เนื้อตอนเล็กๆอาจจะกินอยู่แต่ว่าตอนตอนเป็นวัยรุ่นนะไม่กินเนื้อมาอยู่กับลุงเด่นกินเนื้ออีกละ
อืม โอ้มันลื่นช้อนลื่น เถอะเดี๋ยวให้ น้องฝ้ายเขาไม่กินกบนะพาไปกินร้านอาหารร้านหนึ่งอ่ะ เขามีขากบตัวขาใหญ่ๆอย่างนี้แหละทอดกระเทียม
ทอดกระเทียม
พอฝ้ายกินปุ๊บ
<laughs> สั่ง
ฝ้ายก็เปลี่ยนตั้งแต่วันนั้นมา
สั่งแต่เมนูโกทอดกระเทียม
เออ ขาใหญ่เดี๋ยวเดี๋ยวโรงเรียนดูทุนดูไปน้องเดี๋ยวดูทุนดูเนอะ อือหือ บ้าเลย กับแกล้มแล้วก็ราคาไม่แพงแล้วก็อร่อยมาก ล้ำแต่เฮ้ย อืม
เคี้ยวนานๆยิ่งอร่อย
เนาะ
เนื้อมันแน่นดี เนื้อมันหวานเนาะ
อืมเนื้อหวานเนื้อแน่น ต้มใส่ห้าปลาร้า
ไม่ได้ใส่อะไรอีกเลยนะแต่จะน้ำปลาร้ากับ
มีขามีตะไคร้เนาะ
กับผง กับผงก็นั่นเฉยๆผงนัว
นัว รับแต่แต่เนื้อ หัวมันเริ่มมากองละ จะไม่อิ่มหรอกกินกินเล่นๆมาอิ่มง่ายเด้อนี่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 
กินค่ะ กินค้างเหมือนกัน
นี่พี่น้อง
นี่จะกินสันหลังมันอะ
ไข่กบครับ อ่ะเธอกินไหมอ่ะเธอ
ไม่เอาไข่ไม่เอา
มากินไข่อ่ะ
อุ้ยนี่ไงตับเธอไม่เอาตับอ่ะ
เอาหมดละ หนูว้าว ไข่แซลมอนหรือเปล่าเนี่ย
มันใช่ไหม
มัน
เราจะไต่กินหัวนี่กัน
เอามาต้มสูตรนี้บอกเลย บ่มีข้าว มีอยู่มีข้าวนิดนึง
ข้าวเดียวเหมือน
ข้าวเดียวเบิด ข้าวเดียวเบิดอีหลีพี่น้อง
มันก็เหมือนแล้วกินในดอก
กินในดอก กินเปล่าๆกินเล่นๆนะ
เล่นกินเฉยๆกินละลา
ล้ำใจครับ
คิดถึงตัวโยยกับอูอยู่เนี่ยอูมันกินกบไหมเนี่ยอูเนี่ย
กี่เดือนแล้วน้องอูเนี่ย
ใกล้ได้เห็นหน้าร้านแล้วเด้
โอ้ล้ำแต้ๆเนอะ ใกล้แล้วบ่แปดเดือนเจ็ดเดือนแล้วบ่
น่าจะหกห้าหกเดือนมั้ง เดือนกันยากำหนดเดือนกันยาเนี่ยอูว่า
ล้ำแต่
ตัวกินละล้าตัว แป๊บแป๊บ
โอ้ยลืม
น้ำอิตาลีอีกแล้ว
ลืม อร่อยจนพอลืม ค่าเจื้อให้หน่อยล้ำแต่เนาะ แสงก็ดีเนาะอากาศก็ดี
วันนี้อากาศดี
ฝนตก ฝนตกสองวันสองคืนซ้อนครับคืนนี้ไม่รู้มีหรือเปล่าแต่ว่าช่องโรงเรียนน่ะสวนครัวโรงเรียนกระเบื้องหายไปสิบสิบกว่าแผ่นนะครับแล้วก็อยากเห็นก็ไปดูในช่อง Family คือต้องหาให้คนมาใส่ให้
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าไปหาช่าง เดี๋ยว จ้างคนมาทำให้เดี๋ยวไม่งั้นฝนตกนี่ ไม่เหลือ
อ่า โอ้ลำแต่เฮ้ยอร่อยกว่าที่คิดไว้เยอะ เราโอ้ไข่อีกแล้วเนี่ย อืมอืม ไข่ครับ ไข่กบ
กระดาษทิชชู่ไปไป
อิ่มนะบ่
<laughs> สองขาสามขา จอด
ลำพี่น้อง อืม
นี่ไงขานี่ไง ยกให้เมื่อกี้
นี่ให้เธอแหละ
ไม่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 ไหวละ
กินเตอะ กินเตอะกินหนา
เก่ง
กินเหียใกล้ปีใหม่ละใกล้สงกรานต์ละ คนเชียงรายเป็นห้องป่าเวนี้ปีใหม่เมือง ใกล้ปีใหม่ละเดี๋ยวได้แกงมนูนละ
อืม ได้แกงแค่หมกนูนเท่า
เดี๋ยวได้แกงมนูนนะพี่น้อง
ล้น ล้นเต็มเฮียเลย
แต่แต่ว่าพี่น้องไทยใหญ่นะ พี่น้องไทยใหญ่เนี่ยเพิ่นจะ เอ่อกินผักกุม อ่าบ้านโยชินี่ บ้านแฟนโยชิเนี่ยเขาจะแกงผักกุม มันเป็นแบบคนอยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อนอย่างเงี้ย คนละบ้านเขา
ใช่เหรอ
แกงมนุษย์แกงมนุน อุดหนุนกันจุนเจือกันไป มนุนมยม วันพญาวันอ่ะ วันพญาวันนี่ก็คือ ไปขอพระใครจะมีพระอย่างนี้ก็ดีแต่มัน จะขานล่อง เดี๋ยวจะอุ้มฟังวันจะขานล่องคืออย่าง
คืออย่าง
เดี๋ยวก่อนพี่ตอนพี่เป็นเด็กอ่ะ คนที่บ้านบอก ต้องเอาอย่างก็ ซาหวด อาทิตย์นึ่งข้าวอ่ะไปควบหัว หลังบ้านพี่เป็นแม่น้ำไง แล้วก็จะมีอะไรมาสักอย่างเนี่ยตื่นแต่หกโมงเช้าอ่ะไปยืนรออ่ะ รอนานนานเลย
เขาเขาจูเด็ก
ขอขอตัวหน่อยอ่อนขอจุ มี โอ้มีมาไอ้ อร่อยรับเนาะ
อืม
รับแต่ ไปแล้วครับพี่น้องเจอกันใหม่ อี พี หน้าแล้วกันเดี๋ยวลุงเด่นกับน้องฝ้ายก็กินต่อเรื่อยๆ น้องเดียตัวกินยัง
วันนี้ไม่รีบเข้าบ้านก็ได้ เพราะว่าอากาศมันดี
เออ เพลงยังไม่ได้เปิดเลยเนี่ยเปิดเพลงให้ฟังหน่อยนี่
เดี๋ยวรอดูน้ำเต็มฝายนี่ก็ได้เลยเนี่ย
ยกตัวเลยครับนะ
โอ้แซ่บมากอร่อย
หลังจากพรุ่งนี้ก็คือจะมาอยู่แถวนี้แหละเนาะ อืมยัง ดูมือ เมาะบักขาว อร่อย
ค่ะ
เปิดเพลงให้ฟังหน่อย
อย่าลืมไปทำดูนะคะ เอฟ ซี เดอร์
อืม
เป็นอาหารน่าจะเป็นทางอีสานนั่นเนาะ
อืม
แบบเนี้ยทำแบบเนี้ย คนเหนือเนี่ยน่าจะทำอย่างไร คนเหนือนี่ทำน้ำพริก
น้ำพริกกบ
น้ำพริก
ยำกบ
ยำกบ
ยำกบกับลำครับยำเมืองใส่พริกลาบโรงเรียน สูตรเหนือแต่แต่
ต้มสองตัวก็ได้คนอีสานนี่ตัวไอหนึ่งทำอย่างนี้กินกับครอบครัวอีกแล้วอีกหนึ่งเอาไปปน
ไปละนานเกินไปเธอคุณนายเดี๋ยวเวลามันถึงพี่เกิน
ผักหลายๆอ๋อบอ
เจอกันใหม่ อี พี หน้าขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูจนจบคลิปครับ เจอกันใหม่ อี พี หน้า ดิ้นรัวแล้วนะพี่น้องเนอะเบื้องหลังปิดคลิปปุ๊บ ปิดกล้องปุ๊บก็
บัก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 
ปัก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 นะ เจอกันใหม่ อี พี หน้าไปแล้วครับพี่น้องเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีปีใหม่เมืองครับป่าเวนี้ปีใหม่เมืองพี่น้องสวัสดีครับ
ค่ะ